ลดโรคจากสสส จากการวิจัยพบว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหาร <laughs> ได้ช้า เนื่องจากนิโคตินทำให้เซลล์สมองอักเสบส่งผลต่อการประมวลผล ดูดิ ยังหาไม่เจอ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาอีก ช่วยเขาอีก นี่ช่วยสุดๆแล้วนะ
มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับก็เช่นเคยในช่วงเวลา 15 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 15:30 น.นะครับเรามาพบกับรายการนี้เป็นประจำโดย NBT YALA รับหน้าที่เป็นแม่ข่ายส่งสัญญาณไปทั่วทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับและในวันนี้นะครับผมอาหมัดรอดีเบนเจรับหน้าที่มาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 นะครับกับหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ไป เนื้อหาต่างๆนะครับผู้ชมครับเราจะมาดูมาตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับในพื้นที่ภาคใต้บ้านเราว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยและก็ฝั่งอันดามันนะครับโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้ออกมารายงานถึงสภาพอากาศเป็นประจำทุกวันโดยฝั่งอ่าวไทยนะครับวันนี้มีฝนตกลงมาในพื้นที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ประกอบไปด้วยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในส่วนของคลื่นทะเลนั้นก็จะมีความสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับคุณผู้ชมในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับก็จะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ 40% เช่นเดียวกันครับประกอบไปด้วยจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่ครับซึ่งคลื่นทะเลนั้นก็จะมีความสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้บ้านเรานะครับถึงแม้ว่าหลายจังหวัดไม่ได้ระบุไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้นะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกลงมานะครับอย่างพื้นที่จังหวัดยะลาณตอนนี้เนี่ยเวลา 15:02 น.นะครับท้องฟ้านี่ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนะครับดูท่าทางแล้วน่าจะมีฝนตกลงมาอีกไม่นานมานี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของภาคส่วนต่างๆที่จะมาพูดถึงในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเรียกได้ว่าทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือนแล้วก็ ฝ่ายพี่น้องประชาชนเองนะครับก็ต่างคนก็ต่างให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ภาคส่วนต่างๆนะครับก็ได้มีการติดตามข้อมูลข่าวสารในพื้นที่มาเป็นระยะระยะนะครับอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคุณผู้ชมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับท่านได้เดินทาง พร้อมคณะนะครับไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้พูดคุยกับฝ่ายต่างๆนะครับซึ่งภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้เดินทางไปยังห้องประชุมมณฑลทหารบกที่ 46 ค่ายเองคยุทธบริหารนะครับโดยมีทางด้านของพลโทไพศาลหนูสังนะครับแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ให้การต้อนรับท่าน แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 รวมไปถึงผู้แทนของผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ให้การต้อนรับในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ปัตตานียะลานราธิวาสรวมไปถึง ของจังหวัดสงขลาก็มาร่วมให้การต้อนรับท่านด้วยเช่นกันนะครับซึ่งการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับก็เป็นการปฏิบัติราชการมีการหารือนะครับในเรื่องของ การที่จะพัฒนาต่างๆในพื้นที่รวมไปถึงได้มีการ ชี้แจงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆโดยเฉพาะในสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในห้วงที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการหารือพูดคุยกันรวมไปถึงการดำเนินงานกลไกด้านต่างๆทั้งด้านการข่าวด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ด้านการสร้างความเข้าใจและสันติสุขแบบยั่งยืนนะครับรวมไปถึงการป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่นะครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางทหารเองก็ได้มีการรายงานถึงอุปสรรคในเรื่องของการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ว่าอย่างไรกันบ้างซึ่งหลังจากที่ท่านได้ลงในพื้นที่แล้วนะครับท่านเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ระบุอีกด้วยนะครับว่าการเดินทางมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะรับฟังข้อมูลต่างๆด้วยตัวของท่านเองแล้วก็จะให้ครอบคลุมในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นมิติของความมั่นคงมิติของเศรษฐกิจแล้วก็มิติของสังคมนะครับอย่างรอบด้านเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกันเลยครับ
วันนี้ที่เดินทางมาที่กรมนภาค 4 ส่วนหน้าเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็มารับทราบข้อมูลจากทางกรมนภาค 4 ส่วนหน้านะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในแผนงานของกรมนเนี่ยเราจะมีการส่งมอบพื้นที่ให้กับทางฝ่ายปกครองเนี่ยภายในปี 2570 นะครับซึ่งก็เหลือเวลาอีก 2 ปีเศษ เพราะฉะนั้นก็จะมา พูดคุยสำรวจความพร้อม หรือว่าในสิ่งใดที่ยังจะต้องเร่งรัดในการที่จะเตรียมการก็จะได้มีการเร่งรัดนะครับ จากการรับฟังการบรรยายสรุปก็มีความมั่นใจนะครับ มั่นใจในกรมนภาค 4 ส่วนหน้านะครับ แล้วก็มั่นใจในทุกหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่นะว่าปัจจุบัน กำลังเตรียมความพร้อมกันอย่างดี คาดว่าในปี 2570 เนี่ยก็น่าจะมีความพร้อมระดับหนึ่ง แต่ถึงเวลานั้นก็ต้องมาประเมินกันอีกทีหนึ่งว่าสามารถที่จะ มีความพร้อมที่จะส่งมอบให้กับทางกระทรวงมหาด
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ท่านได้เดินทางไปยังที่ค่ายอิงคยุทธบริหารแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ยังเดินทางไปต่อที่จังหวัดปัตตานีนะครับโดยเฉพาะไปที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อที่จะไปหารือกันและก็ในการที่จะพูดคุยกันกับผู้แทนของผู้นำศาสนาในพื้นที่นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็ได้เดินทางไปยังกอจ.ปัตตานีนะครับเพื่อที่จะไปพูดคุยหารือกับในการสร้างสันติสุขในพื้นที่นะครับโดยทางตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีก็ให้การต้อนรับท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้โดยเฉพาะท่านดร.อาฮามะกาแมมูซอแวมูซอนะครับซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีให้การต้อนรับรวมไปถึงมีนายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็มีภาคส่วนต่างๆให้การต้อนรับในครั้งนี้นะครับการพูดคุยในครั้งนี้นะครับทางด้านของพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ได้ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ต่างๆโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรวมไปถึงผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาและก็ประชาชนในพื้นที่ ที่ให้ความร่วมมือในการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ท่านเองก็ได้ย้ำด้วยนะครับว่าทางภาครัฐเนี่ยรัฐบาลก็จะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อให้เกิดความเข้าใจและก็ความปลอดภัยและสันติสุขอย่างถาวรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองครับโดยท่านเองเนี่ยก็จะมีการคำนึงถึงในเรื่องของความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตอย่างเสรีภาพนะครับแล้วก็ให้มีศักดิ์ศรีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการพูดคุยเป็นการหารือกันกับภาคส่วนต่างๆนะครับโดยเป้าหมายเดียวกันก็คือในการที่จะสร้างความสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองครับนอกจากนี้นะครับผู้ชมครับเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็ เน้นย้ำอีกนะครับว่าจะมีการหารือนะครับว่าจะภายในปี 2570 เนี่ย จะทำให้เจ้าหน้าที่ ทางฝ่ายมหาดไทยนะครับมาดูแลความสงบความเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งข้อมูลนะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีนะครับท่านก็บอกนะครับว่า ในเร็วๆนี้นะครับท่านก็ จะส่งมอบพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับฝ่ายปกครองนะครับเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยความสงบสุขความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับหลังจากที่ท่านได้มีการพูดคุยกับท่านทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ปัตตานีแล้วนี่ท่านก็ได้พูดคุยกับฝ่ายต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ท่านบอกนะครับว่าการเดินทางของท่านมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ติดตามสถานการณ์แลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับโดยท่านเองเนี่ยก็มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งแล้วก็ได้หารือรวมถึงความคืบหน้าของแผนงานส่งมอบพื้นที่ซึ่งยังเหลือเวลาอีกประมาณ2ปีเศษนะครับจากการบรรยายสรุปเมื่อวานนี้นะครับท่านก็ได้เห็นถึงความมั่นใจในความพร้อมของทุกหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็คาดว่าในพื้นที่นี้จะมีความพร้อมในระดับหนึ่งภายในปี 2570 นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับท่านก็ยังระบุอีกนะครับว่าจะมีการประเมินอีกครั้งว่าเมื่อใกล้ถึงกำหนดการเพื่อที่จะพิจารณาพร้อมในการส่งมอบพื้นที่ให้กระทรวงมหาดไทยพูดง่ายๆก็คือว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานี่ จากทหารมารับผิดชอบในพื้นที่ก็จะส่งมอบให้กับอสเจ้าหน้าที่อสนั่นเองครับที่จะมามีบทบาทสำคัญในการที่จะดูแลในพื้นที่ต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของหน่วยทหารเองก็ไม่ใช่ว่าจะส่งมอบปุ๊บแล้วก็จะย้ายออกไปทันทีไม่ใช่ครับก็ต้องดูติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อยู่เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์ในพื้นที่นี่มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่ามีความพร้อม 100% แล้วท่านก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่กรม การปกครองหรือว่าอสก็จะมาทำหน้าที่แทนทหารทันทีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการพูดคุยในครั้งนี้นะครับผู้ชมครับ ท่านก็พูดถึงในเรื่องของปัจจัยชี้วัดความสำเร็จของความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะ <coughs> หากว่าทั้ง 37 อำเภอของพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความปลอดภัยในระดับปกติ นะครับหรือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นั่นก็จะถือว่าเป็นความพร้อมในการส่งมอบพื้นที่ดังนั้นนะครับการหารือในครั้งนี้เนี่ยก็มุ่งเน้นในการที่จะเร่งรัดให้กับหน่วยงานฝ่ายปกครองและก็ส่วนราชการอื่นๆในการที่จะเตรียมความพร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะครับนอกจากนี้นะครับท่านก็ได้มีการเน้นย้ำให้กับทุกคนในพื้นที่ว่าร่วมรับผิดชอบในความมั่นคงและก็ความปลอดภัยตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปจนถึงประชาชนในพื้นที่เองก็ต้อง มีการต้องแสดงความมั่นใจเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงที่ยั่งยืนกับพื้นที่ต่อไปครับ ส่วนบทบาทของฝ่ายความมั่นคงในอนาคตนะครับแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะทางทหารก็จะทยอยส่งมอบพื้นที่แต่ก็จะไม่ทอดทิ้งกับพี่น้องประชาชนแต่อย่างใดตราบใดที่ยังไม่มีความปลอดภัยหรือว่ามีความมั่นใจโดยจะต้องคงดูแลพื้นที่ต่อไปนะครับและก็หากว่าประเมินสถานการณ์แล้วทั้ง 37 อำเภอในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความปลอดภัยด้วยตนเองหรือว่ามีความปลอดภัยในขีดความสามารถที่ควบคุมได้ก็จะส่งมอบพื้นที่ให้กระทรวงมหาดไทยต่อไปทั้งนี้นะครับก็มีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะนะครับโดย ท่านรมช.มหาดกลาโหมท่านก็บอกนะครับว่าท่านเองก็จะลงมาในพื้นที่เป็นระยะระยะโดยเฉพาะในช่วงเวลา 2-3 เดือนเนี่ยท่านก็จะลงมาเป็นประจำนะครับทุกๆ 2-3 เดือนนะครับเพื่อที่จะมาติดตามและก็ประเมินสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนี้นะครับท่านได้พูดถึงจุดแข็ง ของการประสานงานในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความใกล้ชิดของการประสานงานระหว่างกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นสำหรับการแก้ไขความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมานั้นนะครับผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการ ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็บอกนะครับว่า ทุกเรื่องที่ผ่านมานั้นก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่แล้ว นะครับผมดังนั้นฝ่ายปกครองก็จะต้องมีกลไกในการที่ มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะสามารถแจ้งเตือนก่อนเกิดเหตุได้ซึ่งหากว่าสามารถทำได้ในระดับที่สามารถรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ก็จะถือว่าฝ่ายปกครองสามารถดูแลพื้นที่ด้วยตนเองได้นะครับในส่วนของการพูดคุยเพื่อสันติสุขนั้นนะครับท่านก็บอกว่าประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่รัฐบาลกำลังพิจารณาในระดับประเทศอย่างไรก็ตามนะครับก็ได้เน้นย้ำกับกอรมนภาค 4ส่วนหน้าว่ากลไกการพูดคุยนั้นก็มี2ระดับด้วยกันนะครับระดับแรกก็คือระดับพื้นที่แล้วก็ระดับประเทศหากการพูดคุยในระดับพื้นที่ประสบความสำเร็จก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้กลไกในระดับประเทศเสมอไปแต่ก็จะต้องมีการประเมินอีกครั้งว่า ได้กำชับให้กับแม่ทัพภาคที่ 4ดำเนินการพูดคุยในระดับพื้นที่ให้ได้มากที่สุดต่อไปนั่นเองครับหลังจากที่ได้เสร็จสิ้นการพูดคุยการประชุมหารือในครั้งนี้แล้วนะครับพลเอกณัฐพลก็ได้เดินทางไปยังวัดตานีนรสโมสรอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีต่อไปครับนี่ก็เป็นการพูดคุยหารือในการที่จะสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานั่นเองครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไป ดูในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันต่อนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเองก็ในการที่จะปราบปรามยาเสพติดให้หมดสิ้นโดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในช่วงหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอานัทดิฉันโทรจาก iBank นะคะ
ครับ
คุณได้ร่วมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะ
อย่าปล่อยให้ช่วงเวลาสำคัญของชีวิต หลุดหายไป แคมเปญเงินรับฝากอันฮัจญ์และอุมเราะห์ฝากเลยวันนี้ที่ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
นะครับผู้ชมครับใครที่สนใจจะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับหรือว่ามีเงินเก็บนะครับในทางที่ดีก็ไปเก็บที่ธนาคารไปฝากเงินที่ธนาคารอิสลามทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเพราะว่ามันในธนาคารอิสลามเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับที่เก็บประเภทหนึ่งนะครับไปฝากเงินนะครับแล้วก็สามารถที่จะลุ้นไปประกอบพิธีฮัจญ์อย่างของปีที่ผ่านปีนี้นะฮะก็มีพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยไปประกอบพิธีฮัจญ์กับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็จำนวนหนึ่งนะครับก็ต่างคนก็ต่างยิ้มแย้มแจ่มใสในการที่จะได้ประกอบพิธีฮัจญ์อย่างสมบูรณ์นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นกล่าวเมื่อช่วงต้นที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็พยายามในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็มีการกวาดล้างยาเสพติดนะครับอย่างล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับผู้ชมครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับสามารถที่จะกวาดล้างยาเสพติดได้จะในจำนวนโดยใช้เวลาเพียงแค่3วันสามารถจับกุมเครือข่าย รายใหญ่นะครับแล้วก็ยึดยาบ้าได้กว่า 1.7 ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ยาไอซ์อีกด้วย317 กิโลกรัมนะครับ ภาพบรรยากาศนี้นะครับผู้ชมครับเป็นภาพบรรยากาศที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้ากองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีพลโทไพศาลหนูสังนะครับแม่ทัพภาคที่ 4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและก็พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีณรงค์ธนานันทกุลผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4นะครับแล้วก็มีภาคส่วนต่างๆนะครับก็ได้มีการจัดแถลงข่าวในเรื่องของการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดเชิงรุกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับโดยทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ปฏิบัติการในครั้งนี้ภายใต้นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องโดยการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับผู้บัญชาการหน่วยความมั่นคงและผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่โดยได้บูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็ปปส.ภาค 9ได้ดำเนินการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดสำคัญ3เครือข่ายด้วยกันพร้อมกับยึดของกลางรวมยาไอซ์นะครับ 1.7 ล้านเม็ด ยาบ้า นะครับยาบ้า 1.7 ล้านเม็ดนะครับในส่วนของยาไอซ์นั้น317 กิโลกรัมแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน8รายนะฮะในส่วนของเครือข่ายที่จับได้นะครับเครือข่ายที่1ก็คือยึดยาบ้า 1.2 ล้านเม็ดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนั้นนะครับเขาปฏิบัติการในช่วงเวลา 2:50 น.
โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ได้จับกุมนายสมพลหรือว่าดีนะครับหรืออายุ 28 ปี และรายที่2นะครับนายสุไลมานหรือว่ามังสะนินะครับอายุ 41 ปี พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 1,272,600 เม็ด รถยนต์กระบะโตโยต้ารีโว่1คัน และรถจักรยานยนต์1คัน และโทรศัพท์มือถืออีก 3 เครื่อง จับกุมได้ที่ด่านตรวจเกาะหม้อแกงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี แล้วก็ที่ริมถนนสาย 42 อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับโดยผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดจากจังหวัดสงขลามายังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้รถกระบะตู้ทึบนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ติดตามและสกัดจับได้ที่ พื้นที่ดังกล่าวก่อนส่งมอบยาเสพติดให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทันทีนะครับ ในส่วนของเครือข่ายที่2นะครับสามารถยึดยาไอซ์ได้จำนวน 317 กิโลกรัม โดยเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา 19 นาฬิกาเศษนะครับ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีจับกุมผู้ต้องหาอายุ 69 ปี ที่บริเวณด่านตรวจเกาะหม้อแกงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเช่นเดียวกัน พร้อมกับของกลางนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่นี่สามารถจับยึดรถบรรทุก10 ล้อได้1คัน แล้วก็โทรศัพท์มือถือ1เครื่องโดยเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่ามีการลำเลียงไอซ์จากภาคกลางมาส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้รถบรรทุกอำพรางการขนส่ง หลังติดตามและก็เฝ้าระวังจนสามารถจับกลุ่มได้พร้อมของกลางเป็นจำนวนมากครับ ในส่วนของเครือข่ายที่3นะครับนั่นก็คือเครือข่ายที่ สุดท้ายนะครับสามารถยึดยาบ้าได้จำนวน 420,000 เม็ดโดยจับผู้ต้องหาได้4รายเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กรมปีนังจังหวัดยะลา แล้วก็เจ้าหน้าที่ตชด. 44 เข้าจับกุมผู้ต้องหาได้4รายนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง4รายนี้ก็สามารถยึดยาบ้าได้จำนวน 420,000 เม็ดแล้วก็รถยนต์อีก2คันโทรศัพท์มือถืออีก3เครื่องแล้วก็อาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์1กระบอกแล้วก็การจับกุมในครั้งนี้นะครับเริ่มจากการล่อซื้อยาบ้า 100,000 เม็ดที่กระท่อมในหมู่บ้านสะเอะอำเภอกรมปีนังจังหวัดยะลาจนทำให้เจ้าหน้าที่นี่สามารถขยายผลและก็จับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนดังกล่าวนั่นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้ชมครับทางด้านของนายอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทานะครับประธานรัฐสภานะครับท่านเองก็บอกนะครับว่า ในระยะเวลา3เดือนนี่ก็สามารถที่จะทราบผลในเรื่องของการที่จะปราบปรามยาเสพติดทั่วทั้งประเทศนะครับแล้วก็ท่านเองก็ยังย้ำอีกนะครับว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะจัดการปัญหายาเสพติดได้นะครับ ซึ่งเมื่อวานซืนที่ผ่านมานี้นะครับนาย อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภานะครับก็ได้ออกมาประกาศกร้าวถึงเป้าหมายการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั่วประเทศภายใน3เดือนข้างหน้านี้นะครับพร้อมกับเปรียบกับ ความสำเร็จที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในปี 2545 ไปจนถึงปี 2546 ซึ่งใช้ในครั้งนั้นนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 6 เดือน แต่คราวนี้มั่นใจว่าจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับนอกจากนี้นะครับท่านก็ได้เน้นย้ำถึงความคาดหวังว่าจะไม่มีการโยกย้ายตำแหน่งของหน่วยงานปกครองตำรวจและก็กองกำลังในพื้นที่หากประเมินผลงาน 3 เดือนแรกไม่ผ่านโดยกล่าวว่าหากทำอย่างจริงจังแล้วปัญหานี้ก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็จะเป็นผู้ประเมินผลงาน ของพวกเขาทั้งหมดเองพร้อมกับเน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการที่จะขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปนอกจากนี้นะครับท่านก็ได้เน้นย้ำอีกนะครับว่าท้องถิ่นจะต้องร่วมมือกันแล้วก็ไม่ควรแซงทำเป็นไม่รู้ว่าไม่มีคนค้ายาเสพติดโดยเปิดเผยข้อมูลว่าในจังหวัดยะลาเองก็มีข้อมูลผู้ค้าและก็ผู้ขายยาเสพติดเป็นจำนวนมากกว่า 1,000 รายนะครับในจำนวนนี้นะครับผู้ขายถึง 790 รายซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากนอกจากนี้นะครับท่านก็ยังระบุอีกนะครับว่าจำนวนของผู้เสพยาเสพติดสำรวจได้100 กว่าคนไม่ได้เป็นไปไม่ได้เพราะ หากมีผู้ขายมากถึง 790 รายผู้เสพก็จะต้องมีจำนวนมากกว่า 3,000 คนอย่างแน่นอนนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีคนมาประเมินออกว่ามีจำนวนผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดยะลาเพียงแค่ 1,000 คนแล้วก็ท่านบอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีผู้จำหน่ายในพื้นที่จังหวัดยะลาอย่างเดียวจังหวัดเดียว790 กว่าคนฉะนั้นท่านก็มองนะครับว่าคนที่ติดยาเสพติดในพื้นที่น่าจะมีเยอะกว่า 3,000 คนอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ท่านบอกอีกนะครับว่า 3 เดือนนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ฝีมือสำหรับทุกจังหวัดไม่ใช่ว่าแค่จังหวัดยะลาเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นคำทิ้งท้ายของทางนายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภานะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในโอกาสที่ท่านได้ลงพื้นที่จังหวัดยะลาเมื่อวานที่ผ่านมานี้นี่เองครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ปิดท้ายรายการของเรานะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งถือว่าได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะกับผู้ที่จะไปดำเนินเรื่องของการจัดการที่ดินต่างๆใครที่คิดไม่ออกในเรื่องของการที่จะจัดการที่ดินนะครับคลิปนี้สมควรเป็นอย่างยิ่งในการที่จะติดตามรับชมนะครับกับคลิปสั้น 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินชื่อตอนที่ดินไม่มีทางออกที่ดินตาบอดโดย นพดลสุภมงคลพรอัยการจังหวัดประจำสำนักอัยการสูงสุดนะครับวันนี้ผมพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ท่านเคยเจอปัญหากรณีดังต่อไปนี้หรือไม่ กรณีที่ดินของท่าน ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ หรือเรียกว่าเป็นที่ดินตาบอด เราจะมีข้อกฎหมายและทางแก้ปัญหาอย่างไร กรณีนี้ที่ดินตาบอด กฎหมายจะกำหนดไว้เป็น2กรณีด้วยกัน กรณีแรก กรณีที่ที่ดินของท่านถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่ไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ กรณีนี้เช่นท่านมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินของท่านถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่ไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ ท่านผ่านที่ดินแปลงอื่นออกสู่ทางสาธารณะ แต่ด้วยความยินยอมของเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียง นะครับ กรณีดังกล่าวนะครับต่อมาเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงไม่ยินยอมให้ท่านใช้ทางผ่านดังกล่าวออกสู่ทางสาธารณะกลายเป็นที่ดินตาบอด กรณีนี้ในทางกฎหมายนะครับ กำหนดให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิทางศาล ในการฟ้องขอเปิดทางเรียกว่าทางจำเป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการที่จะฟ้องขอเปิดทางจำเป็นดังกล่าวเป็นการกระทบสิทธิ์ของเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียง ท่านจำต้องใช้ค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงด้วยนะครับ ส่วนกรณีที่2กรณีที่ที่ดินมีการแบ่งแยกแบ่งโอนไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ นะครับในกรณีนี้เช่นท่านมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง เดิมที่ดินของท่านสาธารณะอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถออกสู่ทางสาธารณะได้เพราะที่ดินของท่านมีการแบ่งแยกแบ่งโอนเช่นมีการ แบ่งขายบางแปลงออกไปหรือแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ให้กับบุคคลอื่น นะครับปรากฏว่าที่ดินแปลงที่ท่านมีการแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ออกไปดังกล่าวเป็นที่ดินที่ติดกับทางสาธารณะ เป็นเหตุให้ที่ดินของท่านกลายเป็นที่ดินตาบอด กรณีนี้นะครับในทางกฎหมายก็สามารถที่จะฟ้องขอเปิดทางจำเป็นได้เช่นเดียวกัน แต่มีความแตกต่างจากกรณีแรกนะครับกรณีนี้ จะ ขอออกสู่ที่ดินสาธารณะจะต้องฟ้องขอทางจำเป็นจากที่ดินแปลงที่มีการแบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้น ท่านจะไปฟ้องเรียกเอาทางจำเป็นจากที่ดินแปลงอื่นไม่ได้ และท่านไม่จำต้องใช้ค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินแปลงที่มีการแบ่งแยกแบ่งโอนดังกล่าว นะครับ ท่านจำผมไว้นะครับกรณีที่ดินตาบอด ต้องมีทางออกเสมอนะครับ ถ้าท่านมีปัญหาข้อกฎหมายใดๆท่านสามารถที่จะมาติดต่อนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์เพื่อให้ความช่วยเหลือท่านทางด้านกฎหมายได้ครับสวัสดีครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.